อ่านี่อีกหนึ่งลำนะครับที่ลูกค้าส่งมาขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เอ่อรถขึ้นก็ เยอะมากนะครับค่อนข้างที่จะล้นมือครับแต่เราก็ต้องทำ โอ ที ต่อกลางคืนให้นะครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอเป็นเวฟร้อยสิบไอวางสเปคเป็นอ่า บางอย่างอะไรลูกค้าก็เอามานะครับแต่ตัวลงตัวล้อนี่ดุมเป็นดุมเก่าแล้วก็ลูกค้าส่งมาแล้วก็ทำสี powder coat ใหม่เป็นสีดำแล้วก็ขึ้นล้อด้วยขอบล้อเอสตองตัวนี้ลงเป็นสเปคสิบเจ็ดนะครับขอบหน้าสิบเจ็ด อ่าขอบหลังสิบหกนะครับยางหน้าก็เป็นเจ็ดสิบทับร้อยสิบเจ็ดตัวนี้ลงเป็นคาเมลนะยางหลังก็เป็นเก้าสิบทับร้อยสิบหกลงเป็นแบรนด์คาเมลเช่นกันนะครับแต่ตัวนี้ก็วางสเปคเป็นโช้คหน้า เอ็น เอส อาร์ แผงคอสองชั้นนะครับส่วนสวิงอาร์มนะครับส่วนสวิงอาร์มตัวนี้ผมจัดให้เป็นลูกค้าเป็นสวิงอาร์มปลาวาฬนะครับ เวฟรีห้าปลาวาฬแล้วก็ทำการยืดชักนะครับ ยืดชักสวิงอาร์มปลาวาฬเพิ่มเข้าไปสองนิ้วนะครับเพราะว่าเหตุผลที่ว่าเอาสวิงอาร์มปลาวาฬทำไมต้องสวิงอาร์มปลาวาฬนะครับเพราะว่าต้องการให้การใช้งานของเขาให้มันจบจริงๆนะไม่ต้องการให้รถมันบานปลายนะครับ ไม่จำเป็นต้องคิดมงคิดมากเลยครับใส่ให้มันง่ายๆจบๆนะ ถ้าสวิงอาร์มปลาวาฬคือตำแหน่งตัวโซ่นะครับมันจะไม่กินอาร์มมันจะมาแบบนี้ครับแต่ตัวกล่องเนี่ยมันจะไปจนสุดแล้วทีนี้เราจะทำตัวต่อท้าย ซี เอ็น ซี ขึ้นมา ต่อเข้าไปเพิ่มไปสองนิ้วนะครับถามว่าใส่อาร์มโซ่ทำอะไรนี่ได้ไหมมันมันก็ใส่ได้นะครับแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องโซ่กินอาร์มนะครับมันใช้งานระยะยาวมัน ไม่จบนะครับ ไอ้ที่มันที่ผมทำที่ให้อ่าส่วนใหญ่ใส่อาร์มสูตรใส่อาร์มอะไรพวกนั้นพอผมทำบล็อกเครื่องใหม่หมดนะครับทำบล็อกเครื่องใหม่ย้ายหูอาร์มมาให้มัน center มันเป็น center เดียวกันเพราะว่าตัวอาร์มขนาดกล่องมันใหญ่ขึ้นนะครับและเวลาโซ่มันวิ่งผ่าน มันกลายเป็นว่าตำแหน่งตัวนี้ถูกโซ่กดแล้วก็โซ่กินอาร์มนะครับยางรองโซ่กี่ตัวกี่ตัวดีแค่ไหนแพงแค่ไหนมันก็เอาไม่อยู่นะครับอ่ะสรุปคือถ้าจะใส่อาร์มใหญ่ก็ผมก็ต้องทำการ สร้างบล็อกเครื่องให้ขึ้นมาใหม่แล้วก็สวมใส่เข้าไปที่เดิมแต่ตำแหน่ง center ต่ำลงให้มันได้ระดับศูนย์เดียวกับสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็เราก็ ลดลงไปประมาณสองมิลสามมิลนะครับเพื่อว่ากล่องอาร์มใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเราทำตัวนั้นปัญหาจบนะครับโซ่จะไม่กินอาร์มนะครับ แล้วเราจะถอยเครื่องมาเพิ่มเติมให้นะเผื่อทำองศาคอโช้คหน้าอ่ะ คร่าวๆนะครับที่ พูดให้ฟังก็รถจะเป็นอย่างนี้ครับส่วนรถท่านอื่นที่รับชมใน YouTube YouTube นะครับก็นี่นะครับความจริงทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้นะครับว่าเรื่องการใส่อาร์มนะครับ ไม่ต้องถามว่ามาเจอกันทุกคนนะครับแต่บางทีเขาก็ไม่บอกนะครับแต่ทีนี้คือลูกค้าบอกว่ามีงบอยู่ สองหมื่น บาทต้องการทำให้มันจบนะครับผมไม่แนะนำนะครับให้ใส่อาร์มกล่องใหญ่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็ขี่ได้แค่รถเข้าป่าเข้าสวนนะครับมันไม่ได้อะไรมากมายนะครับถ้าเป็นรถแข่งก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าโอเคสรุปว่าเดี๋ยวทำการแสดงเริ่มรื้อแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องทำแกนคอใหม่นะครับ อ่านี่นะครับเป็นโช้คหน้า เอ็น เอส อาร์ ครับที่ลูกค้าส่งมาแล้วก็แปลง แปลงมาแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้นะมันไม่จบนะครับเพราะว่ายังใช้เป็นแกนคอเดิมนะครับแล้วเขาไปปาดตัวนี้อะไรให้มันบาง แต่มันก็ก็ใส่ได้นะครับแต่ปัญหาคือ มันไม่จบแน่นอนผมบอกเลยมันไม่จบเพราะว่า <coughs> เอาใส่แผงคอตัวนี้เข้าไปอ่ะประเด็นคืออันนี้แหละพูดนั้นให้เข้าใจหลายคนนะครับที่มาดูผมเชื่อว่าไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างสมมติใส่ตัวนี้ไปปุ๊บมันก็นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมข้างล่างตัวเนี้ยมันก็ต้องมีเกลียวละมีเกลียวมีลูกปืน ส่วนเกลียวข้างบน มันไม่มีแล้วนะครับอ่าแล้วทีนี้ที่เขาใส่มาได้คือเขาใส่น็อตตัวเดียว คือเอาแผงคอตัวนี้ใส่นี้แล้วก็มาใส่น็อตแค่ตัวนี้ตัวเดียวแต่ณความเป็นจริงใส่ตัวเดียวมันได้ไหมใส่ได้แต่มันไม่ดีนะครับรถแต่งนะครับเวลาเราจะทำนะผมบอกเลยนะครับการแต่งรถอ่ะมันต้อง ต้องทำให้มันดีกว่าเดิมนะไม่ใช่มาทำให้มันแย่กว่าเดิมนะครับแต่งให้มันดีดีกว่าเดิมสมรรถนะดีกว่าเดิมการใช้งานทนทานกว่าเดิมนะครับนี่คือการแต่งรถนะครับ แต่ถ้าเราอย่างเขามีน็อตสองตัวเนี้ยใส่ไปใส่มาใส่ได้ตัวเดียวมัน มันไม่ได้เรียกว่าการแต่งรถนะครับก็เรียกว่าการแต่งรถก็ได้นะครับแต่ว่าการใช้งานมันไม่ดีหรอกสมมติอย่างอย่างตัวเนี้ยก็คือใส่น็อตได้ตัวเดียวเขาก็ใส่เข้าไปได้นะแต่ด้วย กรรมวิธีของผมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือผมจะสร้างแกนตัวนี้ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวต้องให้ช่างกลึงขึ้นมาสร้างสร้างกลึงขึ้นมาแล้วก็ทำเกลียวตัวนี้ให้มันยาวเพิ่มความยาวคือขยับสเปคใหม่หมดก็คือมีล็อกน็อตได้สองชั้นเพราะว่าขนาดรถเดิมนะครับรถเดิมขี่ถนนยังต้องล็อกน็อตสองชั้นนะครับเพราะว่ากันมันคลายนะผ้าอย่างนี้มันก็ขี่ได้แต่ขี่ไปก็คลายขันไปกันไปนะ มันไม่จบปัญหามันก็เลยยืดเยื้อนะครับอ่า เปลี่ยนแกนคอนะครับแล้วก็เตรียมยัดชุดหน้าเป็นชุดหน้า เอ็น อาร์ สวิงอาร์มลงเป็นอ่าสเปคปาวานนะครับเพราะว่าให้ช่วยในการ save งบนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มทำการแสดงเริ่มจากการกลึงแกนคอก่อนนะ
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นแกนคอสร้างนะครับเป็นสร้างจากเหล็กตันนะครับแล้วเราเอามากลึงขึ้นทรงนะครับตัวนี้เป็นงานสร้างจากทางร้านเราเองนะครับท่านใดสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะเพราะว่ามันจะต่างจากของเดิมคือเราเพิ่มความยาวเกลียวตรงนี้แล้วก็เพิ่มความยาวตูดนี่มาให้นะครับ เพิ่มความยาวตูดนี้แล้วก็จะใส่แผงคอชุดรุ่นไหนนะครับก็ไปกลึงแค่ตรงนี้ครับกลึงรีตูดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่าส่วนที่นี้ของทางเราก็จะยิงเลเซอร์ที่แกนคอให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นแกนคอเอ่อเหล็กเกรดนะครับไม่ได้เป็นเพลาขาวธรรมดามันก็จะแข็งพิเศษหน่อยนะครับอ่ะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องลูกปืนนะครับเราก็ใช้เป็นลูกปืนแบบนี้แบบรถสูตรนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ลูกปืนแบบลูกปืนเดิมใช้เป็นลูกปืนแบบลูกปืนรถสูตรมันจะได้รับแรงกระแทกซับได้ดีนะครับ และคอมจะได้ลื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถปรับตั้ง ที่คอให้แน่นไม่แน่นได้นะครับเราจะทำให้มันหนืดจะทำให้มันลื่นก็อยู่ที่การปรับตั้งเราสามารถปรับเซตที่ลูกปืนได้เดี๋ยวเราจะทำการเอาชุดนี้ย้ายเข้าไปลงในแผงคอ เอ็น เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวทำการรีตูดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการกลึงรีตูดแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเริ่มทำการรื้อชุดสีรื้ออะไรออกนะครับเราจะวางระบบจัดเข้าไปใหม่นะครับจะเร่งภาพช่วงนี้ให้เร็วขึ้นนะครับ
เลาะก่อนนะครับ ตอนนี้มันติดเบ้ากุญแจนะครับใส่แผงคอสองชั้นไม่ได้ครับ ตอนนี้เราก็ต้องเอาเบ้ากุญแจออกนะครับ แล้วก็เจียเก็บงานไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มทำการประกอบแผงคอที่กึงมาเมื่อวานเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะ แต่เสียดายตอนถ่ายเราเอยตอนกึงเราไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ยัดเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับ วี อาร์ นะครับทำเป็นแผงคอสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราเจียตรงนั้นเดี๋ยวทำตอกบ่าลูกปืนเข้าไปเดี๋ยวเริ่มประกอบเข้าไปได้นะครับ น้ำมันอยู่ในมะกองอะ น้ำแห้ง เฮ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาตอกซ้ายตอกขวา ลงมาเต้า ต้องเอาลูกปืนคอออกก่อนนะครับ ตอนนี้เราเราจะทำใส่ลูกปืนคอแบบเปเปอร์เข้าไปนะครับ ชุดนี้สนใจมีขายนะครับ ลูกปืนคอแบบรถสูบ ตอนนี้เราใส่โช้คหน้าเข้าไปได้นะครับ แต่ตอนนี้เราสวมแฮนด์เข้าไป แต่ว่ามันติดตัวเดยนี้นะครับเราก็ทำการเกียร์ลบลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการใส่หัวเดิมนะหัวเดิมแฮนด์เดิม แล้วก็ส่วนไอ้ที่มันเป็นขายุงขายึดอะไรนะครับ ที่มันติดก็ทำการแยกชิ้นส่วนออกไปนะ แล้วเราสวมตัวบล็อกคอไว้แล้วนะ ตัวบล็อกคอกันเลี้ยวกันชนนะครับอ่าเพราะว่าตอนนี้มันจะมีระยะห่างตรงนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหม แต่เราต้องทำให้มันเลี้ยวได้เยอะเพราะว่าไปขี่บนวงบนป่าเวลากลับลงกลับรถที่แคบนะครับ เราก็ต้องเผื่อให้รถมันเลี้ยวได้เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำการไล่ส่วนอื่นเข้าไปครับตอนนี้พยายามเก็บรายละเอียดอยู่นะครับตัวนี้เป็นสเปคบ้านๆนะครับสเต็ปเข้าป่า ยกหัวเข้าไปแล้วนะครับ ในวิดีโอนี่อ่ารอบรอบนี้จะพยายามอธิบายเยอะหน่อยครับเพราะว่าบางทีมีคนที่เข้ามาดูเขาไม่ไม่รู้ข้อมูลนะครับ เพราะว่าเขาก็บางทีเขามาดูเพื่อเอาไปทำเอาไปทำอ่าเหมือนเรานะครับเพราะว่าเขามาดูข้อมูลข้อมูลแล้วเราต้องให้ข้อมูลเขานะครับว่าทำยังไงอะไรยังไงครับแต่ว่าอะไรทุกทรงทุกชิ้นก็สามารถติดต่อทางร้านได้นะครับเพราะว่าทางร้านก็ ทำเป็นอะไรพวกรถวิบากก็จัดจำหน่ายอยู่นะครับเพราะว่าเป็นงานดัดแปลงนะเพราะว่าไม่มีอ่าไม่ใช่เป็นอะไรที่มีขายทั่วไปนะ ทุกชิ้นส่วนนะครับสามารถจบได้ทั้งคันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไล่ดูให้ไปเรื่อยๆนะครับแกนคอแกนคอเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนนะครับแต่ใส่เป็นแฮนด์เดิมนะครับแกนคอนี่คือสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ยัดชุดแผงคอเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้มีคำอธิบายอีกนิดหน่อยนะครับว่า อ่าตอนนี้เรากำลังทำบูทลงบูทล้อนะครับตอนนี้ใช้เป็นปั๊มเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเพราะว่าเรามีขาคาลิเปอร์แปลงสำเร็จนะครับ ใส่กระโช้คหน้าอ่า เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็นี่ที่อยากจะบอกคือว่าอ่าถ้าเป็นสเปคใหม่ที่เราทำนะครับไม่ใช่สเปคใหม่คือทำมานานนะครับใช้กันมานานละแต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะถ้าใส่แผงคอสองชั้นต้องทำไงนะครับ ต้องสร้างแกนคอขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ข้างล่างใต้แผงคอตัวนี้เราจะล็อกล็อกน็อตไปก่อนหนึ่งตัวนะครับข้างล่างนี่เป็นลูกปืนนะครับแล้วก็ใส่แผงคอชั้นบนทับเข้าไปแล้วก็ล็อกน็อตตัวบนนี่อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วเราถึงใส่แฮนด์ได้แล้วเพราะถ้าไม่อย่างนี้นะครับมันจะทำให้อ่าเวลาเราตกหลุมตกอะไรนะครับ รถอ่าน็อตแกนคอมันจะคลายนะถ้าใส่ล็อกตัวเดียวไม่ได้นะครับทำให้ล็อกมันคลายแล้วก็เกิดปัญหานะมันไม่จบนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าทำรถแต่งมันต้องดีกว่ารถเดิมนะครับไม่งั้นไม่ต้องแต่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็ทำเป็นล็อกสเปคล็อกสองชั้นไปนะครับ ดีกว่าเดิมเพราะว่าโช้คหน้าแกนโตกว่าเดิมนะครับแกนโตช่วงยุบเยอะนะครับสปริงใหญ่อ่ะ โอเคนะครับ อ่านี่ก็เป็นตัวต่อแฮนด์ครับใส่ไปเลย ตัวต่อแฮนด์ครับตัวนี้ก็กึงขึ้นมาใหม่นะครับ ทางร้านเราก็ไม่ต้องเชื่อมนะครับ ก็เป็นระบบนี้ครับ ตีเข้าไปแทนของเดิมนะครับแน่นๆนะครับ อีกข้างก็ต่อเหมือนกันนะครับข้างนี้ยืดไปสองนิ้วข้างละสองนิ้วนะครับเพื่อการควบคุมรถที่ง่ายและเบาขึ้นนะครับ สำหรับตัวต่อแฮนด์เดิมนะครับ ก็เน้นขึ้นสดๆนะครับก็ต่อแฮนด์ อ่าตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการดามนะครับคันนี้ไม่ดามคู่เป็นดามเดี่ยวนะครับ ไม่ได้ลุยหนักครับใช้งานในหมู่บ้านเข้าป่าเข้าสวนไปอะไรไปนาประมาณนี้ครับ ดามเดี่ยวเลยครับงบประมาณไม่เยอะนะครับคันทำคันนี้นะครับ แต่ก็ใช้แป๊บหนาสเปคพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ทำแผ่นแปะดามโค้งให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามประมาณตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับทำสีพาราโคตเรียบร้อยแล้ว ยืดชักด้วยตัวต่อท้าย ซี เอ็น ซี แล้ว อ่านะครับนี่ก็ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นเวฟร้อยสิบไอตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเป็นรถเดิมๆมาให้ทำนะครับ แล้วก็มีโช้คหน้ามาให้เนี่ย มีโช้คหน้ามาให้แต่ก็ต้องมาแก้แกนคอดีนะ คันนี้จบแล้วเรียบร้อยนะครับ งานสร้างทั้งลำนะ พักเท้าก็เป็นพักเท้าสร้างนะ ท่อนี่คือเป็นท่อสูตรนะครับ ทำขึ้นมาพิเศษนะครับทุกระบบจบที่นี่ครับ ดามโค้งก็เป็นสเปคใช้งานนะครับ ไม่ได้ลุยอะไรหนักหนาแค่เข้าป่าไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ นะเบาะนี่ก็เป็นเบาะเดิม แล้วก็ขึ้นหนังใหม่นะครับนี่เห็นไหม สีสันสวยงามสดใสมากเข้ากับรถมากครับแดงดำ ของแท้ไฟอริต้อง อ่านี่ของแท้ ต่อแฮนด์ไปข้างละสองนิ้วนะครับตัวนี้ยังใช้เป็นแฮนด์เดิมเวฟร้อยสิบไอนะครับ หน้ากากเดิมนะครับแล้วทุกระบบใช้ได้เหมือนเดิมนะไฟลงไฟเลี้ยวอะไรแต่เตอได้หมดนะครับ อ่า แต่อะไรใช้ได้นะครับ สายคันลงคันเร่งก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าเรายกแฮนด์ขึ้นสูงนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนตัดต่อให้เรียบร้อยแล้ว คันเกียร์ก็ใช้เป็นคันเกียร์แบบเดิมนะครับ ตบหน้างัดหลังได้นะครับ พักเท้าก็เป็นพักเท้าสร้างนะครับตัวนี้เสริมด้วยอ่าตัวกิ้งโซ่นะครับสวิงอาร์มนี่มีตัวกิ้งโซ่ให้นะครับสวิงอาร์มตัวนี้ใช้เป็นของเวฟเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับ เหตุผลที่ใช้อาร์มปาวานเพราะว่าถ้าเราสมมติเราไปใส่อาร์มโตนะครับ แล้วเราโมไม่เต็มแก้ไม่จบนะครับ จะมีปัญหานะครับเรื่องมันกินโซ่ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ใส่อาร์มใหญ่ให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าแค่ใช้งานนะแค่อาร์มปาวานมันก็พอนะครับ ขนาดรถแข่งอย่างเดิมมันยังเอาอยู่นะครับแต่ตัวนี้ทำการต่อเพิ่มไฟสองนิ้วนะครับใช้ตัวต่อท้าย ซี เอ็น ซี นะครับ สำหรับกล่องอาร์มปาวานตรงรุ่นนะครับ หูโช้คก็เป็นงานขึ้นใหม่นะครับ เนี่ยงานขึ้นใหม่โช้คหลังนี้เจ้าของเขามีของเก่าของเดิมเอามา ดุมก็เป็นดุมเก่าของเดิมเอามานะครับชุดหลังนะครับแต่ก็มาเปลี่ยนดุมสเตอร์เพิ่มนะครับแล้วก็ทำสี powder coat ดุมแล้วก็ทำลูกปืนใหม่หมดนะครับ ยางก็ใช้เป็นสิบหกนะครับหน้าสิบเจ็ดตัวนี้ลงเป็นสเปคตัวคาเมลนะครับวงล้อก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเอสตองมอเตอร์คอนนะครับนี่ อืมแล้วก็ไล่เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ ยางหุ้มโช้คเขามีมา คันนี้ใช้งบไปอยู่ประมาณ ประมาณสามหมื่นครับ คันนี้ใช้งบไปอยู่สามหมื่นเพราะว่าไส้กงไส้กรองอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับอ่า นี่ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ระยะเวลาในการทำก็โอ้คันนี้ก็น่าจะหลายเดือนนะเพราะว่า ผมทำอยู่หลายคันนะครับแล้วเจ้าของก็ไม่รีบครับลูกค้าผมนี่สุดยอดทุกคนครับ วี ไอ พี นะครับไม่เคยมาเร่งจะเอาลงเอารถเลยไม่เคยมีครับ แต่ผมก็ทำให้ทุกวันนะแต่ว่าถ้าทำงานกับผมผมแจ้งอัปเดตตลอดนะว่าตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ววันนี้ได้อะไรบ้างเนี่ยนะ แต่มันจะไปช้ากับสติกเกอร์ ไปช้าอยู่ประมาณบู อาทิตย์กว่าๆนะครับ เพราะว่าส่งไฟส่งกลับนะครับ ตัวนี้ผมไม่ติดเองนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างติดยากครับต้องคือการทำงานผมนี่ผมใช้มืออาชีพนะครับมืออาชีพโดยเฉพาะนะครับช่างผู้ชำนาญงานด้านนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า จะเก่งจนทำอะไรได้ทุกอย่างผม ไม่ได้นะครับ ติดติ๊กเกอร์นี่ผมก็ส่งไปให้อ่า ที่อ่าพวกกันนะครับที่ทำอยู่นะครับ ให้เขาติดเลยครับ เพราะว่าเราติดก็ติดได้ครับ แต่มันจะไม่เนียนนี้ เพราะว่าเขาจะเซียนกว่าเรานะครับ เราก็ต้องใช้ผู้มีฝีมือแจ๋วๆนะครับ ให้จบสติกเกอร์ให้เรานะครับ ออกแบบออกลายได้หมดนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้สติกเกอร์ลายแบบนี้นะครับ หรือมีลายในดวงใจอยากให้ปรับแต่งแก้ไขแบบก็ทำให้ได้นะครับ ภาพรวมก็โอเคประมาณนี้อ่าโอเค เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากส่งมาทำก็ส่งมาทำได้อ่ะปลายเบรกหัวพับนะเนี่ย เนี่ย พักเท้านี่ชุดละอ่าสองพันกว่าบาทนะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ งานมันจบๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแป้นเหยียบแบบอ่าเขาเรียกว่าเหล็กหล่อผสมสแตนเลสนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้มันก็แพงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใช้เป็นตัวอลูมันก็ดีนะครับอลูหล่อนะครับ มันก็ดีนะครับ ดีตรงที่ว่ามันถูกนะครับ แต่ใช้งานไม่จบนะครับ ถ้าสมมุติขี่ไปแล้วตัวนี้หักนะครับ แต่ช่วงที่เราโดดเรายืนนะครับ มีสิทธิ์ขาหักได้เลยนะครับ อันตรายนะครับ ซื้อถูกไม่คุ้มนะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พักเท้าตัวนี้ผมใช้เป็นงานสร้างสิบมิล นี่ขึ้นจากเครื่อง ซี เอ็น ซี ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ตัดมือนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ราคา น่าจะแพงอยู่ครับนะ ตัวนี้แพงอยู่เพราะว่าเราเน้นใช้เทคโนโลยีนะ เราไม่ค่อยมาตัดมืออะไรเงี้ยมันไม่เจ๋งครับ นี่ รถออกมามันก็เลยจะสวยๆประมาณนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเลย เปิดกุญแจ โอ้ยสบายสบาย ติดเครื่องง่ายๆครับเช้านี้ก็เสริมไปด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนให้เขาไป เพราะว่าตอนมาดูแล้วมันอืดๆแต่พอหลังทำเสร็จลองขี่แล้วมันก็โอเคครับไม่มีปัญหา อันนี้ลูกเดิมๆเลยครับลูกเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราเร่งให้ฟังนะ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ภาพรวมสำหรับท่านไหนสนใจ ติดต่อส่งรถมาทำงบเท่าไหร่ก็คุยกันก่อนได้นะครับ แต่ระยะเวลาก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนะครับว่า ถ้าต้องการไวก็ต้องอัดค่าแรงช่างเข้าไปเพิ่มจำนวนช่างเข้าไปนะครับ ถ้าคุณจะเอาด่วนก็ต้องแพงกว่าเขาหน่อยแต่ถ้าคุณไม่รีบก็ธรรมดาทั่วไปโอเคนะครับรับจบนะครับขึ้นไปหลายลำนะครับ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ